ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีเพื่อนต่างเพศอยู่คู่หนึ่งเป็นเพื่อนที่รักกันมาก ฝ่ายชายจะเดินไปส่งฝ่ายหญิงที่บ้านเสมอในทุกๆวัน เวลาผ่านไปจนทั้งสองอยู่มหาวิทยาลัย ฝ่ายหญิงเริ่มไปแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งและได้ถามเพื่อนชายว่า นี่เธอว่าเขาเหมาะกับเราไหม เขาก็หล่อดีนะ นิสัยก็ดีด้วย หรอ อืม อยากให้เขามาอยู่ข้างๆกับเราจังเลย ต่อมาไม่นานหญิงสาวก็ได้เป็นแฟนกับผู้ชายคนนั้นจริงๆ วันหนึ่งหญิงสาวบอกกับเพื่อนชายของตนว่า นี่เธอไม่ต้องมาส่งเราทุกวันแล้วนะ ตอนนี้เขาจะมาส่งเราแล้วแหละ เราไม่อยากให้เขาเข้าใจผิดน่ะ ฝ่ายชายตอบว่า อืม แล้วเขาก็ไม่ได้ไปส่งหญิงสาวอีกต่อไป ต่อมาหญิงสาวเกิดทะเลาะกับแฟนของตนจึงมาปรึกษาเพื่อนชายว่า เธอเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยสนใจเราเลยอ่ะ เธอว่าเราจะทำยังไงดี ก็เธอยังรักเขาอยู่หรือเปล่าล่ะ ฝ่ายชายถาม ก็รักสิ และรักมากด้วย ถ้าอย่างนั้นก็มอบความรักให้เขาต่อไปสิ ก็เธอรักเขานี่นา อืม หญิงสาวทำตามคำแนะนำของเพื่อนชาย หลังจากนั้นวันหนึ่งระหว่างที่เพื่อนชายหนุ่มกำลังเดินกลับบ้าน เขาเห็นหญิงสาวนั่งร้องไห้อยู่ข้างทาง เธอเป็นอะไรน่ะ ทำไมถึงร้องไห้ มีอะไรให้เราช่วยไหม เขาไม่รักเราเลยอ่ะ เขาเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้เขาไม่มาส่งเราที่บ้านเลย แล้วเราจะช่วยอะไรเธอได้บ้างล่ะ ช่วยอยู่กับเราสักพักได้ไหม หญิงสาวร้องขอ ก็ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ทั้งสองได้นั่งอยู่ด้วยกันโดยไม่พูดจาอะไรกันเลย ในที่สุดหญิงสาวก็เอ่ยขึ้นมาว่า เราควรจะทำอย่างไรดี เธอจะช่วยบอกเราได้ไหมว่าเราควรจะทำอย่างไรดี แล้วเธอยังรักเขาอยู่หรือเปล่าล่ะ รักสิ เรารักเขามากเลย แต่เขาไม่รักเราเลยอ่ะ หญิงสาวร้องไห้โฮ แต่เธอก็รักเขาไม่ใช่หรอ และชายหนุ่มก็ไปส่งหญิงสาวที่บ้านอย่างที่เคยทำมาแต่ก่อน ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เธออยากให้เรามาส่งที่บ้าน อย่าลืมเรียกเรานะ อืม และหญิงสาวก็เดินขึ้นบ้านไป ต่อมาวันหนึ่งชายหนุ่มได้รับโทรศัพท์จากหญิงสาว เราไม่ไหวแล้วอ่ะ ช่วยมารับเราที เสียงหญิงสาวดูช่างอ่อนล้าและหมดกำลัง เธอกำลังร้องไห้อย่างฟูมฟายอยู่ ชายหนุ่มได้ไปหาเธอ และพาเธอมาส่งบ้าน เธอยังคงถามชายหนุ่มเหมือนที่เคยถามมา เราจะทำอย่างไรต่อไปดี เราไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว ดูยังไงยังไงเขาก็เหมือนไม่ได้รักเราเลย แล้วเธอเลิกรักเขาแล้วหรอ เปล่า เรายังรักเขามาก เรายังรักเขาอยู่เหมือนเดิม งั้นก็เหมือนที่เราเคยพูดไว้ จงรักเขาต่อไป แม้มันจะเจ็บบ้างก็ตาม เพราะมันไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะรักเธอไหม แต่ถ้าเธอยังรักเขา เธอก็คงทำได้แค่เพียงรักเขา และจงรักเขาให้มากกว่าเดิม เพื่อแสดงให้เขารู้ว่าเธอรักเขามาก และก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง มีแต่เพิ่มมากขึ้นด้วย อืม แล้วหญิงสาวก็เดินขึ้นบ้านไป และในที่สุดวันที่เธอเรียนจบก็มาถึง เพื่อนชายหนุ่มของเธอมาแสดงความยินดีกับเธอ เธอรู้สึกแปลกใจมากที่เพื่อนชายหนุ่มของเธอยังเรียนไม่จบ เธอถามเขาว่าทำไม ชายหนุ่มตอบว่าเขาขี้เกียจไปหน่อยอ่ะ ทำให้เขาต้องเรียนซ้ำวิชาหนึ่ง หญิงสาวแปลกใจมาตลอด เพราะชายหนุ่มคนนี้เป็นคนขยัน แต่ก็ไม่ได้เซ้าซี้อะไรต่อ และต่อมาไม่นานแฟนของหญิงสาวก็ได้มาขอเธอแต่งงาน เนื่องด้วยจากเห็นถึงความรักที่หญิงสาวมีให้ หญิงสาวจึงได้ไปชวนเพื่อนชายเพื่อให้มางานแต่งของเธอ ฝ่ายชายตอบว่า เราไม่ว่างจริงๆ เราติดธุระน่ะ ขอโทษด้วยนะ เพื่อนชายตอบเธอด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา หญิงสาวโกรธและเสียใจที่เพื่อนชายไม่ยอมมางานแต่ง จึงวางหูกระแทกไป แต่หญิงสาวก็ต้องประหลาดใจเมื่อวันที่เธอแต่งงาน ชายหนุ่มได้มาปรากฏตัวก่อนที่งานแต่งจะจบลง ยินดีด้วยนะ เรามาแล้วล่ะ หญิงสาวดีใจมากที่เห็นเพื่อนชายของเธอมา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม เธอรู้สึกมีความสุขมาก ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่ให้มันไหลออกมาไม่ได้ และเพื่อนชายก็พูดว่า เธอมีอะไรให้เราช่วยไหม ยิ่งทำให้เธอร้องไห้หนักกว่าเดิมอีก ต่อมาหญิงสาวก็มีความสุขกับชีวิตแต่งงานของเธอจนไม่มีเวลาได้ติดต่อกับเพื่อนชายอีกเลย จนวันหนึ่งหญิงสาวเนี่ยได้ทะเลาะกับสามีของตน หญิงสาวไม่รู้จะไปปรึกษาใครจึงนึกถึงเพื่อนชายคนนี้ขึ้นมา แม้ว่าหญิงสาวจะโทรไปหาเท่าไหร่ก็ไม่สามารถติดต่อกับชายหนุ่มคนนั้นได้เลย เขาจึงโทรไปหาเพื่อนของชายหนุ่ม เพื่อนของชายหนุ่มเล่าว่าชายหนุ่มเป็นโรคร้าย เขาไม่สามารถไปไหนได้ ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมาร่วมหลายเดือนแล้ว หญิงสาวตกใจมากถามว่าเขาเป็นอะไร เพื่อนชายหนุ่มบอกว่าอาการเขากำเริบ เพราะว่าวันที่ชายหนุ่มต้องมาผ่าตัดชายหนุ่มนั้นหายตัวไปเฉยๆ ไม่มีใครรู้เลย และเพื่อนของชายหนุ่มยังบอกอีกว่ามันเป็นนิสัยของมันชอบหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ ในเวลาที่สำคัญสำคัญ คราวที่แล้วก็ตอนสอบไล่มันก็หายตัวไปจากห้องสอบเฉยเลย ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนถามใครก็ไม่มีใครรู้ หญิงสาวตกใจมากเลยขอที่อยู่ของโรงพยาบาลที่ชายหนุ่มรักษาตัว หญิงสาวไปเยี่ยมชายหนุ่มที่โรงพยาบาลเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็ต้องตกใจ ชายหนุ่มที่เคยดูแข็งแรงกลับผอมซูบไม่มีแรง ชายหนุ่มเห็นเธอก็ดีใจทักทายเธอเป็นการใหญ่ เป็นอย่างไรบ้างไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ หญิงสาวนิ่งเงียบสักพักน้ำตาหญิงสาวก็ไหลออกมา อ้าวร้องไห้ทำไมล่ะ เธอน่ะไปทะเลาะกับแฟนมาอีกแล้วเหรอ จะให้เราช่วยอะไรไหม แต่เราก็คงจะแนะนำเธอได้เหมือนเดิมนะ หญิงสาวเข้าไปหาชายหนุ่มแล้วบอกกับชายหนุ่มว่าวันที่เธอมารับเราเป็นวันสอบไล่เธอใช่ไหม ชายหนุ่มทำหน้าตกใจแล้วก็ไม่กล้าพูดอะไรทั้งสิ้นกลับนิ่งเงียบไป หญิงสาวจึงพูดต่อว่าแล้ววันที่เธอต้องผ่าตัดใหญ่เนี่ยเธอกลับมางานแต่งของเราใช่ไหม ชายหนุ่มไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วกลับนิ่งกว่าเดิมอีก หญิงสาวเข้าไปกอดชายหนุ่มแล้วพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ตลอดเวลาเรารักแต่คนอื่นมองแต่คนอื่นเรากลับไม่รู้เลยว่าเธอรักเรามากแค่ไหน เรารู้สึกเสียใจจริงๆที่ไม่ได้รักเธอมากกว่านี้ ชายหนุ่มได้แต่ยิ้มแล้วก็บอกหญิงสาวด้วยเสียงอันแผ่วเบาว่าเราบอกเธอแล้วไง ถ้าเรารักใครสักคน เราก็ต้องรักเขาให้มากๆ และมากขึ้นกว่าเดิม มันไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะรักเราหรือไม่ มันสำคัญแค่เพียงว่าเรายังรักเธออยู่หรือเปล่า แค่เราสามารถช่วยเธอได้ นั่นมันก็เป็นความสุขของเรา แล้วต่อจะให้เราจะเจ็บสักแค่ไหน เราก็ยังรักเธอต่อไป และไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลง หญิงสาวรู้สึกเสียใจมาก นั่งร้องไห้โฮอยู่ที่ตักของชายหนุ่ม ชายหนุ่มจึงพูดว่า ถ้าเราหายเมื่อไหร่ เราจะไปส่งเธอที่บ้านอีกนะ จบ ขอบคุณจากเว็บเด็กดี คุณเฟิร์นสองสามห้าสองสองด้วยนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ